ลังยกคลัตช์อยู่นะครับ FC ครับอาการคลัตช์ลื่นนะครับ อาการคลัตช์ลื่นนะครับ อาการคลัตช์ลื่นก็คือวิ่งความเร็ว100นะครับมันจะตื้อๆนะครับ มันไปแต่รอบเครื่องรถมันไม่ไปนะครับ นะมันไปแต่รอบเครื่องนะครับ จังหวะขึ้นเขาหรือจังหวะจะแซงมันจะแซงไม่ขาด เพราะว่ามันไปแต่รอบเครื่องนะครับนั่นเขาเรียกว่าการคลัตช์ลื่น ทีนี้มาดูว่า คลัตช์ลื่นจุดไหนที่มันทำให้คลัตช์ลื่น จุดไหนทำให้ รถไม่มีกำลังก็คือจุดนี้นะครับ นี่คือผ้าคลัตช์นะครับ ผ้าคลัตช์ปกติมันจะหนามากครับ แต่ตัวนี้มันบาง แล้วมันก็จะมี ตำแหน่งนี้ให้เราเห็นครับนี้ ตรงนี้คือหมุดนะครับ หมุดของผ้าคลัตช์นะครับ ทีนี้ พอมาถึงตัวนี้ปุ๊บมันก็ ทำให้เนื้อเหล็กตัวนี้ กับ เนื้อเหล็กตรงนี้ครับ มีการสีกันครับ แล้วก็เกิดอาการลื่นนะครับ นี่เขาเรียกว่าคลัตช์ลื่นไม่มีกำลังนะครับ วิธีแก้ก็คือ ยกคลัตช์เปลี่ยนผ้าคลัตช์ใหม่นะครับ ยกคลัตช์เปลี่ยนผ้าคลัตช์ใหม่ พอมาดูลูกปืนครับ ลูกปืนตัวนี้ครับมันดังครับ ทำให้ลูกปืนมันวิ่งไม่ smooth วิ่งไม่เรียบนะครับ นะเพราะว่า ลูกปืนมันดัง พอลูกปืนมันวิ่งไม่ดีปุ๊บมันก็จะมากัดตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่รอยที่ลูกปืนมันกัด บางคันนี้กัดถึงกับทะลุเลยครับ แล้วก็ลูกปืนมันเสีย ก็เพราะว่าหนึ่งครับไปวิ่งลุยน้ำลึกนะครับ น้ำเข้าไปในลูกปืนตรงนี้ครับ ทำให้ลูกปืนตัวนี้เสียไวครับ หรือ วิ่งลุยน้ำช่วงปีที่แล้วเนาะน้ำลึกน้ำท่วมนะครับ แล้วก็ทำให้ลูกปืนตัวนี้เสีย แล้วก็เกิดอาการ กินหวีคลัตช์นะครับ ทำให้หวีคลัตช์มีปัญหา ทีนี้เจ้าของรถนะครับ เมื่อ2 เดือนที่แล้วไปใส่ชุดนี้มาครับคลัตช์นิ่ม ทีนี้เขาบอกว่าเมื่อก่อนคลัตช์ปกติไม่เคยแข็ง ก็เลยไปหาช่างข้างนอกนะครับ บอกว่า ถ้าคลัตช์แข็งใส่คลัตช์นิ่ม แต่ความจริงแล้วมันแข็งเพราะว่าตรงนี้ครับ นี่ครับหวีคลัตช์นี่ครับนี่ครับ ในร่องตรงนี้ครับ มันจะมีเศษของผ้าคลัตช์ เศษของผ้าคลัตช์ตัวนี้ครับ จะวิ่งเข้ามาอุดตันในตรงนี้ครับ แล้วเกิดอาการแข็ง มันตันตอนไหนรู้ไหมครับ ตอนที่เราเหยียบคลัตช์เราเหยียบปุ๊บตัวนี้มันกดลงไป แล้วทำให้ฝุ่นเข้ามาเกาะตรงนี้ครับ ในร่องในร่องในร่อง พอเข้ามาเกาะในร่องปุ๊บทำให้คลัตช์มันแข็ง นะครับ พอเราเปลี่ยนผ้าคลัตช์ใหม่ เปลี่ยนหวีคลัตช์ใหม่นะครับ ชุดนี้ไม่ต้องใส่แล้วนะครับ เจ้าของรถบอกว่าช่างจัน ถ้าเราเปลี่ยนผ้าคลัตช์แล้ว ตัวนี้ไม่ใส่มันจะไม่แข็งหรอ เมื่อก่อนหน้านี้นะ ผมซื้อตัวนี้ตั้งหลายตังค์ ใส่เพื่อแก้ปัญหาเรื่องคลัตช์แข็ง แล้วช่างจันเอาออก มันจะไม่แข็งหรอ นะครับ บอกตามตรงเลยนะครับว่าไม่แข็งนะครับ ช่างจันการันตีเลยว่าเปลี่ยนผ้าคลัตช์หวีคลัตช์นิ่มแน่นอน โดยที่ไม่ต้องพึ่งตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใส่ก็ต่อเมื่อเราไปทำผ้าคลัตช์ทองแดงหวีคลัตช์2ชั้นนะครับ เราค่อยใส่ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็เอาออกไปเลยครับ นะก็ ตามนั้นนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องรถเรื่องคลัตช์ก็ปรึกษาช่างจันได้นะครับนะเราก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ตอนนี้ก็ประกอบใกล้จะเสร็จแล้วครับ เครื่องมือพร้อมอุปกรณ์พร้อมคนพร้อมนะครับทำงานให้ไม่ยากครับนะ ใครอยากจะมาซ่อมรถก็มาได้เลยนะครับวันที่16ร้านปิดนะครับวันพรุ่งนี้ร้านหยุดนะครับพรุ่งนี้ร้านหยุดนะครับ1 เดือนเราหยุดแค่วันเดียวคือวันที่16นะครับ1 เดือนหยุดวันเดียวคือวันที่16เนาะ ยังไงก็ขอบคุณ FC ที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับ